สวัสดีครับน้องๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแนะนำนะครับการวางแผน เตรียมสอบขั้นต่อไปนะเหลือเวลาอีกไม่ถึง1เดือนนะครับหลังจากที่คะแนนความถนัดแพทย์ออกแล้วเนี่ย เราจะวางแผนยังไงกันต่อนะครับ ก็สำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะลองฟังพี่ดูก่อนนะครับจะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะในการสู้ต่อไปนะครับในอีกประมาณเหลือเวลาไม่ถึง1เดือน เดี๋ยวเราลองมาฟังดูสักเล็กน้อยนะครับว่าจะเป้าหมายต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงอย่าเพิ่งปล่อยจอยนะ ถ้าคะแนนไม่เยอะนะครับลองฟังทางนี้ดูก่อนนะโอเคเรามาลองฟังกันดีกว่านะครับ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยตัวความถนัดเนี่ย มันออกมาแล้ว ไอ้ความถนัดแพทย์นะครับ มันจะกินอยู่ที่ 30% เนาะ แต่ว่านี่มันก็แค่ 30% เองนะ 30% นี้มันเยอะไหมมันเยอะนะครับแต่ว่าเรายังมีอีก 70% ก็คือ ไอตัว A level หรือวิชาสามัญอีกตั้ง 70% น่ะ และไอ้ 70% เนี่ย เราจะทำยังไงกับมันได้แต่ไอ้ 30% เนี่ยเราทำอะไรมันไม่ได้นะครับคะแนนมันออกมาแล้ว คราวนี้พี่จะแนะนำอะไรนิดนึง กลยุทธ์ที่1นะสมมุติว่า เราได้คะแนนตัวนี้มันไม่ค่อยเยอะนะครับไอ้ความว่าเยอะไม่เยอะเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะว่าจะเข้าอะไร เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นค่าคะแนนแล้วกันที่น้องๆจะได้นะครับส่วนใหญ่นะ ที่เขาบอกว่าน้อยกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วพี่ว่าไม่ได้น้อยนะพี่ว่าโอเคนะกลางๆนะครับก็คือได้18เต็ม30 18เรามาดูกันว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราได้18คะแนนเนี่ยจาก30คะแนนเนี่ย เราจะต้องทำ A level ให้ได้เท่าไหร่นะครับถึงจะติดคราวนี้คำว่าถึงจะติดเนี่ยติดอะไรเรามาดู อันที่1กันสมมติว่าคณะที่1นะ เอาแบบคณะแพทย์แล้วกันนะครับทันตะ กรุงเทพแล้วกันอ่ะเอาเป็นคณะ แพทย์ทันตะของกทมแล้วกัน ไม่ต้องสนใจนะครับที่ไหนขอแค่เป็นกทมเนาะเอาแค่นี้แล้วกัน สามารถ ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายคณะอื่นแล้วก็ใช้วิธีนี้คำนวณได้นะครับ พี่ว่าปลอดภัยเนี่ยคะแนนที่ปลอดภัยคือ 62% น่าจะตั้งติดสักที่หนึ่งในกรุงเทพแล้วแหละที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วถ้าเกิดเราได้คะแนนตัวเนี้ย 18% นะครับ เราจะต้องทำ A level ให้ได้เท่าไหร่ถึงจะ ได้แพทย์หรือทันตะในกรุงเทพอันนี้คือแบบคะแนนแบบปลอดภัยนะ วิธีคำนวณก็คือว่า เราต้องการ 62 ใช่ไหม ก็เอาไปลบกับคะแนน ตัวนี้นะครับ 18 ก็ได้ 44เราต้องได้ 44 เนาะแต่ 44 เนี่ยจะใช้ 44 ไม่ได้นะ ต้องคิดจาก 70% นะครับ ก็คือเราตุนไว้แล้ว 18 คะแนนนะ ส่วนด้วย 70 คูณด้วย 100 ก็ได้เป็น 62.85 คะแนน 62.85 คะแนน ในแต่ละวิชานะ ก็ตีเป็น 63 เลยแล้วกัน คิดง่ายดี ถ้าเราได้คะแนนความถนัด 18 คะแนน A level เนี่ย 7 วิชาเนี่ย วิชาที่เหลือเนี่ย เราจะต้องได้ 63% นะครับ และคราวนี้ 63% เนี่ย เราจะเล่นยังไงกับมันดี เพื่อให้ได้คะแนนรวมทั้งหมดเราได้ 62% เพื่อที่เข้าแพทย์ในกรุงเทพได้ มา ตรงนี้เราต้องมาชำแหละกันสักเล็กน้อยนะครับ มาชำแหละคะแนนสักเล็กน้อย 63% เนี่ย มันจะแบ่งเป็น วิชา ดังนี้นะ ก็คือ มีเลขนะครับ Math Eng เนี่ย ถือว่าเป็นเลเวลเดียวกัน ไทย สังคม ถือว่าเป็นเลเวลเดียวกัน ชีวะ เคมี ฟิสิกส์ แบบเนี้ยถือว่าเป็นเลเวลเดียวกัน เพราะว่า 2 ตัวนี้เปอร์เซ็นต์เท่ากัน 2 ตัวนี้เปอร์เซ็นต์เท่ากัน และ 3 ตัวนี้เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ เรามาดูกลุ่มที่ 1 กันก่อนนะ เลขกับ Eng นะครับ เพื่อทำให้ได้ 63 คิดแบบง่ายๆนะ คิดแบบง่ายๆ ทุกตัวเนี่ย เราก็ทำให้มันได้ 63 แหละ แล้วไปบวกกับ 18 เราจะได้ 62% แต่ว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ ในเลขกับ Eng เนี่ย พี่ไม่เชื่อนะครับว่ามันจะมีคนถนัดทั้งอังกฤษและเลขเนี่ย เก่งเท่าๆกัน บางคนอาจจะ เลขเก่งอังกฤษห่วย บางคนอาจจะอังกฤษห่วยเลขเก่ง อ่ะ ไม่เป็นไร มันก็มีคนที่เก่งทั้งคู่แหละ แต่ว่ามันน้อยไง 2 ตัวเนี้ยต้องได้ 63 คูณกันก็ 128 คะแนนเนาะ สมมติว่าพี่เป็นคนถนัดอังกฤษละกัน พี่ทำอังกฤษได้ 70พี่ทำอังกฤษได้ 70 พี่ต้องทำเลขให้ได้ 56% ถึงจะได้ 63 นะครับ ถ้าสมมติเลขได้มากกว่านี้ก็ได้นะ มันก็จะได้เป็นแบบไปทำให้วิชาอื่นเป็นภาระน้อยลง แต่นี้เราพูดกันไปทีละคู่นะ คราวนี้ไทยกับสังคมเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันคล้ายๆกัน เท่าๆกันนะครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากัน ก็คือ 63 คูณ 2 เป็น 126ไทยถนัดหน่อย สมมติไทยทำได้สัก 68 ไทยทำได้สัก 68 สังคมก็ทำได้ 58 ก็ได้แล้ว ถ้าไทยทำได้มากกว่านี้ หรือสังคมทำได้มากกว่านี้ ก็ยิ่งดีนะครับ แต่นี่คือคะแนนขั้นต่ำแล้ว 3 ตัวนี้เนี่ย มันต้องบวกกันมันต้องคิดด้วยกันนะครับ63คูณ3ก็ได้189สมมติว่าชีวะเนี่ยเรียนช่องพี่แล้ว ช่วยได้นะครับเก่งหน่อย เราทำได้คะแนนสักเท่าไหร่ล่ะ70แล้วตีไป68แล้วกัน สมมติได้68เคมีทำได้สัก60ฟิสิกส์ก็61ก็น่าจะได้นะครับ แบบเนี้ย นี่คือวิธีคิดนะ ถ้าวิชาไหน ต่ำกว่า63เราก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาเป็น the แบกให้ นี่นะคือ วิธีนี่คือคำนวณประมาณนี้นะครับก็อย่าเพิ่ง ท้อแท้นะ สมมุติคราวนี้แล้วกัน นี่ก็คือเข้าแพทย์ที่ไหนก็ได้นะครับก็คือ วิธีแรกนะถ้าเราได้18นะครับ เราก็ต้องทำให้คะแนนตัวเนี้ยมันได้63ในทุกๆวิชาแต่ว่าพูดว่า63ในทุกๆวิชาที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ มันก็ต้องมีวิชาที่ถนัดแล้วก็วิชาที่ไม่ถนัด เวลาเราคิดเราต้องคำนวณแบบนี้นะครับจับเป็นคู่ๆไป ก็คือแนวทางในการอ่านหนังสือตอนเนี้ย ก็คือว่าพยายามทำให้ วิชา ตัวที่เราตัวที่อ่านเนี่ยไม่เป็นภาระของอีกวิชาหนึ่งเนาะ อ่ะสมมุติแล้วกัน น้องๆท้อแท้มากเลยโหพี่มันไม่ถึง18อ่ะแบบเราได้แค่15เนี่ย หนูจะได้สักแพทย์ ในกรุงเทพได้ไหม62เรามาลองคำนวณดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราได้15เนี่ย เราได้แพทย์ในกรุงเทพ62ไหม อ่ะเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะต้องทำเท่าไหร่กันบ้างเนาะก็คือ62ลบ15ได้47 47เนี่ยคิดเป็น 70% เนาะ ส่วนด้วย70คูณด้วย100ก็ต้องทำได้ประมาณ67ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ต้องทำได้67นะครับ ถึงจะได้ แพทย์หรือทันตะในกรุงเทพวิธีคิดก็เหมือนตะกี้นะครับก็มาเฉลี่ยกันแบบนี้ อ่ะสมมุติแล้วกันนะ เรามาดูกรณีที่2แล้วกันน้องๆอาจจะแบบ ลด เป้าหมายลงมานิดนึง บางคนไม่ได้อยากเป็นแพทย์ทุกคนไม่ได้อยากเป็นทันตะทุกคนอย่างพี่อยากเป็นเภสัชเนาะแต่พี่ไม่ได้เรียนเภสัชนะครับแต่ตอนนั้นถ้าเลือกได้พี่จะเรียนเภสัชนะ เพราะพี่ถนัดทั้งชีวะและเคมีเนี่ยจริงๆแล้ว ก็แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วแหละสมมุติว่าพี่จะสอบแล้วกันนะพี่อยากเข้าเภสัชสมมุติว่าพี่อยากเข้า เภสัชแล้วกันในกทมนะครับสักที่หนึ่ง พี่ว่า 56% เนี่ยได้แล้ว น่าจะได้นะ56 58% อ่ะ56แล้วกัน แล้วถ้าพี่ได้คะแนนอยู่ที่ แล้วพี่ ได้คะแนนอยู่ที่สัก 17% แล้วกัน สัก17นะครับความถนัดพี่ได้สัก17เราจะทำยังไงดีล่ะ ก็56นะครับ ลบ17ตรงนี้ก็ต้องได้เป็น39 39เรามาดูกันว่า39เนี่ย ขอโทษนะครับ39คะแนนเนี่ยมันคิดเป็นเท่าไหร่ 55.7 ก็ตีไปแล้วกันเนาะ ต้องทำแต่ละวิชาตรงนี้ได้ 56% เฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ 56% เรามาลองวางแผนกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดอยากจะเข้า เภสัชในกทมเนี่ยแล้วเราได้ความถนัดอยู่ที่17เราต้องทำพวกเนี้ย7วิชาเนี่ยให้ได้คะแนนเฉลี่ยทุกตัว56คะแนนไม่ยากนะอันนี้ไม่ยากนะครับ56คะแนนก็เหมือนแบบได้เท่าไหร่ล่ะเกรด 2.5 อย่างเงี้ยในโรงเรียนก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่มา เรามาลองดูกันนะครับ 56% เราจะแบ่งยังไงกันบ้างล่ะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคิดแบบง่ายๆนะ ทุกตัวนะครับก็ได้56แต่ว่าคนเราก็ไม่ได้ถนัดทุกตัวเนาะ แมทนะครับอิง เรามาลองคิดกรณีที่1แล้วกันแมทกับอิงนะ56คูณ2สมมติว่าเราคราวนี้เราเก่งแมทแล้วกันเราทำเลขได้66เราทำเลขได้66อังกฤษก็ได้เท่าไหร่ล่ะ46เฮ้ยเราจะทำไม่ได้เลยเหรออังกฤษได้46อ่ะใช่ไหมถ้าอังกฤษมันมากกว่านี้หรือเลขมันมากกว่านี้มันก็ไปทำให้วิชาอื่นเบาลงไม่ต้องเป็นเดอะแบก คราวนี้เรามาลองดูกันใหม่สมมุติว่าไทย กับสังคมนะครับจริงๆแล้วสังคมเนี่ยตัวยากเลยนะยากที่สุดเลยนะครับ56คูณ2 112เนาะ ก็แล้วคราวนี้สมมุติว่า สังคมได้แบบกระจอกกระจอกสัสๆเลยได้32ไทยต้องได้80สมมติสังคมได้32ไทยก็ต้องได้80มันถึงจะ ไม่เป็น the bag แต่ไทยได้80ก็ไม่เห็นคนได้กันเยอะแยะนะแต่สังคมนี่อย่าประมาทนะครับยากมากเลยนะ ในวิชาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย7ตัวเนี่ยพี่ว่าสังคมยากสุด คราวนี้ไบโอ เคมีแล้วก็ ฟิสิกส์เอาคิดแบบง่ายๆเลยเอาไป ตัวละเท่าๆกัน 56% จะได้ไหมพี่ว่าแค่เรียนในช่องพี่นะครับก็ได้แล้ว 56% เนี่ยชีวะ ไปฝึกโจทย์อีกสักนิดนึงเนาะก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะวิธีคิดก็จะประมาณนี้นะครับ พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยลองไป ได้คะแนนตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อย่าไปเสียใจกับมันเราทำอะไรมันไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ย เราก็ต้องมา มีกลยุทธ์นะครับในการทำ A level เนี่ยให้มันได้ ตามเป้านะ ลองคำนวณแล้วก็วางแผนดีนะครับอย่าอ่านหนังสือซีซัวเนาะวิชาไหน คิดว่าแข็งโป๊กอยู่แล้วเราก็พยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นส่วนวิชาไหนอ่อนเนี่ยแล้วตอนซ้อมทำโจทย์มันยังได้ต่ำกว่าตัวเลขเหล่านี้สมมุติว่า เอาแบบนี้แล้วกันนะได้18คะแนนเนาะ ได้18คะแนนแล้วเราอยากเข้าแพทย์ในกรุงเทพสักที่หนึ่ง เราก็ต้องทำให้ได้63ถ้าเราทำ แมทยังไม่ถึง63เราก็พยายามปั่นให้มันขึ้น63แต่ถ้าเรามันปั่นไม่ไหวจริงๆแล้วเราทำอิงได้สัก 7-80 อ่ะมันก็จะพอเฉลี่ยแล้วคราวนี้เราก็มาจับคู่ดูกันทีละตัวแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอเป็น กำลังใจให้กับน้องๆนะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง1เดือนเนาะวางแผนอ่านหนังสือดีๆนะครับก็ก่อนจากกันไปพี่ก็มีคอร์สนะครับ ตะลุยโจทย์ชีวะแล้วก็เคมีนะ10วันก็จบนะครับรับรองว่า เนียนๆเลยแหละอย่างน้อยๆเนี่ยต้องทำคะแนนได้ไม่60ก็ต้อง60บวกนะ สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาบ้างนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเทพนะขอแค่มีพื้นฐานมาบ้างพี่รับประกันได้ว่า คำแนะนำของพี่ในคอร์สเนี่ยมันทำให้น้องๆเนี่ย ได้น่าจะ60หรือ60บวกแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดแข็งๆเนี่ยเราเป็นคนแข็งโป๊กเลย พี่ปั่นให้ได้ถึง80แน่ๆนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้นะแล้วก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับสวัสดีครับ